เสร็จภารกิจในการไปเยือนเอเชียตะวันออกไกลเป็นที่เรียบร้อยนะครับของลิเวอร์พูลนะครับพร้อมกับเกม pre-season นัดที่สี่นะครับเจอของจริงอย่างบาเยิร์นมิวนิกลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ไปสี่ประตูต่อสามนะครับยิงประตูนำก่อนสองประตูนะครับแล้วก็โดนไล่ตีเสมอยิงนำอีกครั้งนะครับก่อนจะมาโดนบาเยิร์นมิวนิกแซงนะครับในช่วงท้ายเกมแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เห็นในเกมนี้แล้วน่าจะเอามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นการสะท้อนอะไรบางอย่างหลังจากที่เจอทีมแบบของจริงนะครับเป็นนัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับสิ่งแรกนะครับคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะต้องพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของเกมรับของลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าสองประตูแรกที่ลิเวอร์พูลเสียไปนะครับมันมาจากการโดนโต้กลับนะครับแล้วก็การเปิดพื้นที่ด้านข้างในบริเวณนะครับระหว่างช่องว่างระหว่างโจเอลมาติปแล้วก็การลงไม่ทันของทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับบาเยิร์นมิวนิกรู้จุดอ่อนตรงนี้นะครับแล้วก็โจมตีทางจุดนี้แล้วก็ได้ผลนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าแนวรับของลิเวอร์พูลในเกมนี้ดูเหมือนว่ายังมีรอยโหว่นะครับยังมีรอยโหว่เมื่อเจอเทคนิคนะครับเจอความเร็วนะครับการบดขยี้นะครับของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกก็ออกจะออกอาการสักเล็กน้อยแต่ถ้าหากพูดถึงในฟอร์มส่วนตัวจริงๆนะครับคงต้องบอกว่าการเล่นของเฟอร์จิลฟานไดในนัดนี้ถือว่าเขาทำได้ดีนะครับมีจังหวะที่จะมาเก็บกวาดอ่านเกมนะครับแล้วก็ช่วยในการป้องกันได้นะครับแล้วก็ในเกมป้องกันจริงๆวันนี้ก็ต้องชมนะครับอลิซงเบเกอร์ด้วยเหมือนกันนะครับที่แม้ว่าจะเสียไปถึงสี่ประตูนะครับแต่ละประตูก็หมดสิทธิ์รับแล้วก็ที่สำคัญคือมีส่วนช่วยปกป้องทีมได้หลายครั้งเหมือนกันไม่อย่างนั้นแล้วนะครับอาจจะเห็นสกอร์ที่มันโมโหลานมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับมันเป็นการสะท้อนอย่างหนึ่งนะครับว่าเกมรับของลิเวอร์พูลนะครับยังจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการเสริมทัพแล้วก็หานักเตะที่ไว้ใจได้นะครับเข้ามากองตุนกันเอาไว้อย่างน้อยอีกสักหนึ่งคนก็ยังดีนะครับจะเป็นแนวรับนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กด้านซ้ายอย่างที่ต้องการก็ควรจะต้องรีบเร่งแล้วนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่สัปดาห์กว่าๆเท่านั้นนะครับพรีเมียร์ลีกนัดแรกก็จะเริ่มดำเนินการขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นนะเกมรับของลิเวอร์พูลยังคงเป็นจุดอ่อนมากที่สุดนะครับที่ควรจะต้องได้รับการแก้ไขกันในช่วงเวลานี้นะครับข้อต่อมาเลยการเล่นเกมแดนกลางนะครับมิดฟิลด์ตัวรับของเคอร์ติสโจนเป็นอย่างไรบ้างนะครับนัดแรกนะครับเคอร์ติสโจนเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ มันยังไม่ใช่เกมที่หนักหนาสาหัสอะไรนะครับแต่นัดนี้นะครับดูเหมือนว่าเคอร์ติสโจนนะครับมีจุดที่ต้องพูดถึงกันก็คือเรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าตัวเขาเองนะครับมักจะชอบนะครับขยับตัวเองออกไปทางด้านซ้ายไม่ได้ปักหลักนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลืองานตรงกลางสนามให้กับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจุดหนึ่งที่เขานะครับน่าจะยังทำได้ดีนั่นก็คือเรื่องของการครองบอลแล้วก็มีเทคนิคแต่ดูเหมือนว่านัดนี้เคอร์ติสโจนจะลนลานไปสักเล็กน้อยนะครับจังหวะที่จะสกัดหรือว่าการเข้าปะทะนะครับยังเป็นจุดอ่อนเพราะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่บาเยิร์นมิวนิกทะลุตรงกลางมานะครับมันเหมือนกับบอลมันจะผ่านมาได้ง่ายๆเกินไปเพราะฉะนั้นปัญหาของลิเวอร์พูลจริงๆตอนนี้นั่นก็คือการต้องมีนะครับมิดฟิลด์ตัวรับเป็นการถาวรนะครับถ้าหากคิดจะใช้เคอร์ติสโจนเพื่อเป็นการขัดตาทัพถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับเพราะว่ายังมีนะครับทั้งโดมินิกโซบอสไลหรืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ซึ่งเป็นห้องเครื่องนะครับที่มีพลังงานสูงยังลงมาช่วยนะครับในวิ่งปิดช่องทางนะครับวิ่งไล่บอลสกัดบอลยังพอช่วยเหลือได้แต่ถ้าจะเอาให้ดีนะครับการซื้อมันเป็นสิ่งที่จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเคอร์ติสโจนนะครับถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะต้องมารับผิดชอบตรงจุดนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็คือต้องมาคิดและพิจารณาแล้วก็สรุปเรื่องราวต่างๆให้ดีที่สุดนะครับเรื่องต่อมาที่น่าสนใจเลยนั่นก็คือเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในช่วงปรีซีซั่นนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับมีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการเป็นดาวซันโวของทีมมาทุกฤดูกาลเลยนะครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีถึงห้ากองหน้าที่ไว้ใจได้บวกกับอีกหนึ่งดาวรุ่งที่กำลังมาแรงแต่สิ่งที่พิเศษสุดสำหรับซาลาห์ในช่วงปรีซีซั่นนั่นก็คือเขากลายเป็นตัวสร้างสรรค์จังหวะแล้วก็แอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มากกว่าการยิงประตูของเขาซะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่โมซาลาห์นะครับสามารถยิงได้จ่ายได้แบบนี้นะครับจะเป็นการสร้างความสับสนให้กับแนวรับคู่แข่งได้เหมือนกันประโยชน์ของเขาในการที่จะดึงตัวกองหลังนะครับออกมาแล้วก็เปิดทางให้กับกองหน้าไม่ว่าจะเป็นโคดี้คักโปหรือดาวินนูนเยสเข้าไปพังประตูมันมีโอกาสสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ซาร่านะครับยังมีทีเด็ดทีขาดของตัวเองอยู่โดยวัยที่มากขึ้นอาจจะมีบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจในช่วงปรีซีซั่นนะครับข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บของอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ถามว่าหนักไหมก็จากบทสัมภาษณ์นะครับเจอร์เก้น คล็อปป์ก็บอกออกมาว่ามันเป็นการปะทะกันนะครับระหว่างเข่ากับเข่าพูดง่ายๆนะครับว่าเมื่อวานนี้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ยางแตกนะครับโดนเจาะยางเข้าไปก็มีอาการเจ็บปวดเป็นช่วงเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ในช่วงแรกก็อาจจะดูแล้วน่าเป็นห่วงนะครับแต่เจอร์เก้น คล็อปป์เองก็บอกว่าไม่มีอะไรนะครับนักเตะเองก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เจ็บอะไรและพร้อมที่จะเล่นได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วนะครับยังไงยังไงลิเวอร์พูลก็ต้องเก็บเขาแล้วก็ไม่ส่งลงเล่นในครึ่งเวลาหลังทันทีเหมือนกันนะครับไม่แน่ว่าเกมกับดาร์มสตัดนะครับที่จะเล่นกันในวันจันทร์นะครับเวลาตีหนึ่งอาจจะไม่ได้เห็นแม็กอลิสเตอร์ลงสนามนะครับอาจจะเก็บและพักไว้ก่อนนะครับเพื่อความสบายใจแล้วก็ความพร้อมในระดับสูงสุดที่จะพบกับเชลซีในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับลิเวอร์พูลผ่านเกมนะครับมาแล้วทั้งหมด สี่ นัดในช่วงปรีซีซั่นเกมรุกดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่น่าพอใจแดนกลางก็อยู่ในช่วงของการปรับนะครับมีสองผู้เล่นใหม่เข้ามาแล้วก็ยังขาดแคลนมิดฟิลด์ตัวรับระดับอาชีพมันก็ยังอาจจะทำให้ตะกุกตะกักไปบ้างอาจจะยังไม่ไหลลื่นไปบ้างคงใช้เวลาอีกสักพักนะครับในการที่จะให้ทุกอย่างมันลงตัวส่วนแนวรับอย่างที่ทราบกันดีนะครับเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากๆนะครับแต่ถ้าหากกองกลางนะครับของลิเวอร์พูลสามารถเล่นกันได้ดีนะครับก็อาจจะแบ่งเบาภาระของแนวรับได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนี่คือปัญหาและจุดที่เกิดขึ้นในช่วงเกมปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลซึ่งก็คาดว่าเพื่อนๆก็คงจะเห็นคล้ายๆกันแต่อย่างไรก็ดีนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าการเสริมทัพในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเปิดฤดูกาลแม้ว่ายังจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ตลาดนักเตะปิดนะครับแต่การที่นักเตะใหม่เข้าสู่ทีมช้าเท่าไหร่นะครับมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนักเพราะฉะนั้นภายในสุดสัปดาห์นี้มาดูครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของนักเตะใหม่มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่เจอร์เก้น คล็อปป์เองนะครับทดลองทีมของตัวเองแล้วแล้วบทสรุปว่าจะเป็นนักเตะคนไหนที่จะเข้าสู่ทีมผมเชื่อว่าอีกไม่นานคงได้รู้กันครับ